อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโยอหังวันทามิทาทโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโยอหังวันทามิทาทโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโยอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโยอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิตูระโตอหังวันทามิสัพพโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิตูระโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะไตรรัตนไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิสูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะไตรพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
มณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อภิทานังวรังคันตังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิสัพพโยอหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอภิทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อาคีทานังวรังคันตังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโยอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ศีลห้านะเขาทำวัดเช้าไม่ใช่เหรอ ที่เราอันนั้นศีลห้า
อาราธนาศีลห้า
ทำตอนเย็นก็ได้เหรอ
ค่ะตอนเย็นก็ได้ค่ะ
รัตนศิลป์ตอนไหนก็ได้
เอาพานำหน่อย
ใช่ค่ะ
ต้องทำหน่อยทำตรงไหนก่อน
ตรงไหนอะ
อ๋อ
สวดบทไหนก่อน
มะยังพันเต
พร้อมกันเด้อ
เสียอะไรล่ะ
มีซุ้งไม่มี
มีไหม
มีไหมล่ะ
มายังมีไหม
มะยังไม่มี
มี ค่ะหนูจะพาทำอิมินา สักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะค่ะ
เอาเอาพร้อมกันก่อนเอา
เอาอิมินาก็ได้เอา
ค่ะอิมินาก่อนถึงจะถึงจะอาราธนาศีลได้
อิมินาส
กาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุท
โธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังพันเต
วิสุงวิสุงลักขณทายะ
ติสรเนระสห
ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติ
ยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
พุทธังสรณังกัสสามิ
เอาเอาหมดเลยนะ
ค่ะ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้า ตั้งจิต
ตั้งจิต
อันอุทิศฐานว่า
อธิษฐานว่า
ต่อแต่นี้ไปข้าพเจ้า
ต่อแต่นี้
ไปข้าพเจ้า
จะขอรักษาศีลห้า
จะขอรักษาศีลห้า
ให้บริสุทธิ์ดังเดิม
ให้บริสุทธิ์ดังเดิม
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสัมมาทิยามิ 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 จบแล้วค่ะ
สาธุสาธุ
เอาทีละท่อน
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สีเลนะสุขติงยันติสัมมาทิลังวิโสทายี
รับศีลรับพร
คอยสวดให้ก็ได้
รับศีลรับพรหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง
อ๋อ
สาธุค่ะสาธุเด้อนะคะ จบแล้วค่ะจบแล้วค่ะ
นี่แหละหนูท่องทุกวัน
ข้าสัญญาว่าจะรักษาศีลห้า
พี่ไพฑูรย์สวัสดีค่ะ
ไม่ ถ้าเรารักษาไม่ได้พรุ่งนี้เราก็ท่องอีกที่อันเดิมนี่แหละ
ก็ต้องรักษาได้ที่สิสินอนน่ะเนาะ
ไม่บางบางทีเราก็อาจจะโกหกไปแล้วก็ท่องใหม่พรุ่งนี้ก็เอาเอาศีลบริสุทธิ์นะ
สาธุสาธุขอน้อม
มันก็ต้องรักษาได้แล้วมันสินอนแล้ว